ทำยังไงลูกถึงจะเข้าใจเรา แม่ต้องทำงานนอกบ้าน กลับเข้าบ้านมาก็ต้องทำงานบ้าน ลูกไม่ได้ดั่งใจ ลูกเรียกร้องความสนใจ ยิ่งดุยิ่งว่า ยิ่งบอก ยิ่งทำมากขึ้น ยิ่งไม่ฟังมากขึ้น และเรียกร้องความสนใจมากขึ้น แม่ๆที่กำลังเจอกับปัญหานี้ ลองหาเวลาให้ตัวเองสัก สิบห้า นาทีค่ะ หาพื้นที่เงียบๆที่ไม่มีใครรบกวน เอามือวางที่หน้าอก หายใจเข้าลึกและยาวกว่าปกติ แล้วลองนึกย้อนดูว่า ในวัยเด็กของเรา ในขณะที่เราตัวเล็กเท่ากับลูกของเราคนนี้ หรืออายุเท่ากับลูกของเรา เรารู้สึกยังไง เมื่อเราเรียกพ่อเรียกแม่ แล้วพ่อหรือแม่ก้มลงมาหาเรา สบตาเราแล้วยิ้มให้เรา แล้วก็มาเล่นกับเรา มันมีความสุขมากขนาดไหน เราดีใจมากขนาดไหน เมื่อเราเจอภาพนี้แล้วลองกลับไปเสพสภาวะใจที่มีความสุขเป็นเด็กตัวน้อยคนนั้นอีกครั้งนะคะ แต่ถ้าใครย้อนกลับไปแล้วเห็นภาพว่าพ่อแม่ไม่มีเวลาให้ พ่อแม่เอาแต่ทำงาน พ่อแม่ปฏิเสธเราทุกครั้ง พ่อบอกว่าแป๊บนะลูก พ่อยุ่งอยู่ แม่บอกว่าอย่าเพิ่งมายุ่งกับแม่ แม่ไม่มีเวลา เรารู้สึกยังไง เรารู้สึกว่ามันเจ็บปวดเหลือเกิน เราถูกปฏิเสธมาตลอด จริงๆแล้วเราแค่ต้องการเวลานิดเดียวเพื่อให้แม่หันมาฟังเราในสิ่งที่เราพูดแค่นั้นใช่ไหมคะ ถ้าคุณย้อนแล้วเจอภาพเหล่านี้ ไม่เป็นไรนะคะ วันนั้นพ่อแม่เรายังไม่รู้ เขารู้แค่ว่าเขาต้องทำงานหาเงินมาเลี้ยงเรา แต่วันนี้เรารู้และเราเข้าใจความเจ็บปวดนั้นแล้ว ลูกไม่ได้ต้องการเวลาทั้งหมด เรายังคงทำงานได้ เราอาจจะทำงานวันละแปดชั่วโมง กลับมาถึงบ้านทำงานบ้านสักหนึ่งชั่วโมง แล้วที่เหลือคือเวลาคุณภาพของลูก ลูกต้องการแค่เวลาคุณภาพไม่กี่ชั่วโมงนะคะ อาจจะเป็นแค่หนึ่งชั่วโมงสั้นๆ ที่เราจะได้พูดคุยกันเล่นกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน โดยที่เราไม่ดูมือถือเลย วางเรื่องงาน วางทุกอย่าง แล้วโฟกัสที่ลูก นี่คือเวลาคุณภาพของลูกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้ลูกเข้าใจเรามันง่ายมากค่ะ เราแค่เข้าใจตัวเอง แล้วเราจะเข้าใจลูก และเด็กฉลาดนะคะ ที่เขาจะเข้าใจเราทุกอย่าง ว่าเวลานี้คือเวลาทำงานของแม่ เวลานี้คือเวลาของเขา และเมื่อเราเข้าใจตัวเองและเข้าใจลูกแล้วว่าลูกต้องการอะไร เราแค่ส่งมอบสิ่งเหล่านี้อย่างดีที่สุดให้กับเขา ให้เวลาคุณภาพกับเขา แล้วลองสังเกตดูนะคะว่าลูกเปลี่ยนไปไหม